เด็กหญิง นิยาย
ท่านพี่เจ้าขา ข้ามาขอเกี้ยวรัก บทที่ 11 ขณะที่อีหนิงมองเฉิงหลาง ก็อดนึกถึงเรื่องของตระกูลลู่ไม่ได้ นางคิดถึงห้องของพี่สะใภ้ใหญ่ที่กักขังนางไว้20 กว่าปี คิดถึงเขาที่ยืนอยู่หน้าเตียงของพี่สะใภ้ใหญ่ ขอบตาแดงก่ำ ขบฟันกล่าวเสียงกร้าว เป็นท่านที่ทำร้ายน้าสะใภ้ ท่านวางใจ ชาตินี้ข้าจะไม่มีวันยอมปล่อยท่านไป และจะไม่ยอมให้ท่านได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุข หลัวอีซิวที่ทำได้เพียงฟังพวกนางสองคนร้องเสียงสอดประสานด้วยอารมณ์เบื่อหน่าย ในที่สุดก็ลุกขึ้นไปดึงอีหนิงให้มานั่งด้วยกัน อีหนิง ข้าเบื่อจะตายแล้ว เจ้ารีบมาวางหมากกับข้าเถิด นางลอบส่งสายตาให้อีหนิง สื่อว่าหลัวอีวี่กับหลัวอีเหลียนต้องมีลับลมคมในกันอยู่อย่างแน่นอน เมื่ออีหนิงเห็นป้ายหยกที่เอวของเฉิงหลาง ก็พลันกล่าวขึ้น พี่ชายเฉิงหลาง หยกชิ้นนั้นฝีมือหยาบราคาถูก ไม่คู่ควรกับฐานะของท่าน เหตุใดจึงไม่เปลี่ยนเป็นชิ้นที่ดีกว่านี้เล่าเจ้าคะ รอยยิ้มของเฉิงหลางเยือกเย็นขึ้นทันที เขาไม่ชอบให้ผู้อื่นพูดถึงหยกชิ้นนี้แม้เพียงครึ่งคำ ทว่าอย่างไรอีหนิงก็เป็นเพียงเด็กคนหนึ่ง เขาจะถือสากับเด็กตัวเล็กๆได้อย่างไร ดังนั้นจึงเพียงกล่าวว่า น้องสาวอีหนิงยังเด็กนักจึงไม่รู้ความ หลัวหวยยวนที่อยู่ด้านนอกเรียกเฉิงหลาง เฉิงหลางจึงลุกออกไปจากโถงบุปผา อาภรณ์งดงามหรูหรา ขับให้ร่างเขาดูสูงตระหง่าน ท่วงท่าสง่างามโดดเด่น หลัวอีซิวดึงอีหนิงมาวางหมาก หลังจากเล่นอยู่สักพัก ก็เห็นเฉิงหลางและคนอื่นๆจากไป นางเอ่ยถามอีหนิง เจ้ารู้ได้อย่างไรว่าหยกชิ้นนั้นฝีมือหยาบราคาถูก อีหนิงยกมือขึ้นเท้าคาง พูดเสียงแผ่วเบา พี่หญิงห้า ท่านแก้ไขหมากมา5 ครั้งแล้ว หากท่านประสงค์จะชนะถึงเพียงนั้น ก็บอกข้ามาเถิด ข้ายอมให้ท่านก็ได้ อย่าได้หาเรื่องอื่นมาพูดอีกเลย หลัวอีซิวทำได้เพียงเก็บหมากไปวางที่เดิม ด้วยอาการขัดใจ ตกลงตกลง ข้าไม่แก้ไขหมาก แล้วก็ยังไม่ได้อีกหรือ อีหนิงคลี่ยิ้มบาง นางย่อมรู้ว่าหยกชิ้นนั้นราคาถูก เพราะเป็นนางที่ซื้อให้เสี่ยวเฉิงหลางยามที่เขายังเล็ก ใช้เงินไปเพียง5 ตำลึงเท่านั้น คาดไม่ถึงว่าเขาจะพกติดตัวอยู่ตลอด อีหนิงกับอีสิวเล่นกันอยู่สักพัก ก็ถูกหลินไห่หรูสั่งให้สาวใช้มาตาม หลินไห่หรูกล่าวว่าทำขนมเกาลัดไว้ให้ อีหนิงไม่ได้มาที่เรือนของหลินไห่หรูบ่อยนัก เรือนของนางกว้างขวางโออา ปูพื้นด้วยพรมกำมะหยี่ บนชั้นมีกระถางหยกวางประดับเรียงราย ฉากบังลมลายร้อยวิหกคำนับพญาหงส์แบ่งพื้นที่ด้านข้างออกจากห้องด้านใน เปล่งประกายสีทองระยิบระยับ ขนมเกาลัดบนถาดกระเบื้องเคลือบถูกยกเข้ามา หลินไห่หรูรินน้ำชาให้อีหนิงถ้วยหนึ่ง พลางเอ่ยถาม เมื่อสักครู่ข้าได้ยินพวกสาวใช้เล่าว่า พี่หญิงสี่กับพี่หญิงหกของเจ้ากำลังเสวนากับคุณชายรองเฉิงหรือ อีหนิงกัดขนมเกาลัดพลางผงกศีรษะ หลินไห่หรูกดน้ำเสียงให้เบาลง พี่หญิงหกของเจ้าว่าอย่างไร อีหนิงเอาสิ่งที่พวกนางพูดมาสาธยายให้หลินไห่หรูฟังอีกครั้ง หลินไห่หรูขมวดคิ้วมุ่น พี่หญิงสี่เจ้ากำลังพูด นางอยู่ด้านข้างจะร่วมสนทนาด้วยเพื่ออันใด หรือนางจะถูกใจคุณชายรองเฉิงเข้าแล้ว เดิมหลินไห่หรูอยากพูดว่าลูกที่เกิดจากหญิงชั่วย่อมมีอุปนิสัยชอบยั่วยวนเช่นเดียวกัน แต่เมื่อคิดถึงอีหนิงที่อยู่ด้านข้าง จึงไม่อาจพูดออกมา ทำได้เพียงคลี่ยิ้ม พลางโบกพัดให้อีหนิง ก่อนจะถาม เหมยเหมย ขนมเก่ารัดอร่อยหรือไม่ อีหนิงผงกศีรษะ จากนั้นก็ปัดเศษขนมที่ติดมือทิ้ง ในใจคิดว่าหลินไห่หรูคิดไม่ถูกตรงประเด็น หลัวอีเหลียนเป็นคนฉลาด จะกล้าเพ้อฝันถึงเฉิงหลางหรือ หากจะกล่าวไป ยามนี้นางก็อายุยังน้อย จะไปคิดเรื่องเหล่านั้นได้อย่างไร ส่วนเหตุผลก็ไม่ใช่อื่นใด นางเพียงอยากเอาใจหลัวอีวี่เท่านั้น แต่ตราบใดที่หลัวอีเหลียนไม่สร้างความเดือดร้อนให้ อีหนิงก็ไม่คิดจะสนใจนาง อีหนิงจึงกล่าวกับหลินไห่หรู ท่านแม่ไม่ต้องสนใจสิ่งที่พี่หญิงหกทำหรอกเจ้าค่ะ ท่านทำให้ท่านพ่อมาหาท่านที่นี่บ่อยๆก็พอ ท่านเป็นเรือนหลัก ท่านพ่อไม่มีทางไม่สนใจท่าน เรื่องจริยธรรมของหลัวอีเหลียน ให้เฉียวอีเหนียงเป็นคนไปสั่งสอนเอาเองเถิด อีหนิงไม่เชื่อว่าเฉียวอีเหนียงจะเลี้ยงดูสั่งสอนบุตรสาว ให้สง่าหน้าเกรงขามได้ เมื่อหลินไห่หรูได้ฟังก็ยิ้มตาหยี ยิ่งมองอีหนิงก็ยิ่งรู้สึกว่านางน่ารัก พูดจาราวกับผู้ใหญ่ตัวโต เป็นเจ้าที่เฉลียวฉลาดมีไหวพริบ ประจวบเหมาะนัก วันนี้ท่านพ่อของเจ้าก็อยู่ พวกเราไปหาเขาด้วยกันเถิด กล่าวจบก็ยื่นมือจะไปอุ้มนาง อีหนิงไม่อยากให้หลินไห่หรูอุ้ม จึงลงจากตั่งไม้แล้วรีบวิ่งออกไป ผ่านช่วงคิมหันนี้ อีหนิงก็จะ8 ขวบแล้ว จะให้คนมาอุ้มอีกได้อย่างไร เมื่อถึงเรือนของหลัวเฉิงจาง เขากำลังพูดคุยอยู่กับหลัวเซินยวนในห้องหนังสือ หลินไห่หรูจูงอีหนิงเดินเข้าไปใกล้ ก็ได้ยินหลัวเฉิงจางเอ่ย เจ้าเป็นบุตรชายคนโตของอนุ เซียนเกอยังเล็กนัก ภายหน้ายังต้องอาศัยเจ้าช่วยดูแลบ้านรอง การเรียนไม่อาจหย่อนยาน การสอบระดับมณฑลคราที่แล้ว เป็นเพราะมือเจ้าบาดเจ็บ จึงไม่ได้เข้าร่วม ครานี้ก็ติดตามไปฝึกฝนให้ดี ถึงไม่อาจกล่าวว่าจะผ่านการคัดเลือก ทว่าอย่างไรก็ไม่ขาดทุน พูดถึงตรงนี้ น้ำเสียงของหลัวเฉิงจางก็เบาลง บัดนี้มือขวาเขียนอักษรได้หรือยัง ไม่ถึงกับคล่องแคล่วทว่ามือซ้ายพอใช้การได้แล้วขอรับ น้ำเสียงของหลัวเซินยวนสงบนุ่มนวล คล้ายว่าหลัวเฉิงจางจะโล่งใจ เขากำชับหลัวเซินยวน ถึงมือจะบาดเจ็บรุนแรง แต่หากเจ้าหมั่นฝึกฝน ก็ไม่ใช่อุปสรรค แม้คุณชายรองเฉิงกับบัณฑิตซ่งจะรู้จักกันมานาน ถ้าว่าพวกเจ้าไปขอร่ำเรียน ก็ต้องเคารพให้เกียรติ เขาพูดเรื่องสำคัญอยู่พักหนึ่ง จึงให้หลัวเซินยวนออกมา หลัวเฉิงจางจิบชาคำหนึ่ง พอเงยหน้าก็เห็นหลินไห่หรูพาอีหนิงเข้ามา หลินไห่หรูยิ้มพลางวางขนมเกาลัดไว้บนโต๊ะ พูดคุยกับหลัวเฉิงจาง แต่อีหนิงกลับแหงนหน้ามองหลัวเซินยวน เขามักวางท่าทางสงบนิ่ง แสงอาทิตย์ยามอัสดงส่องลอดบานประตู ตกกระทบลงบนใบหน้าด้านข้างอันหล่อเหลา สะท้อนเป็นวงรัศมีจางๆ หากคิ้วหนาคมนั้นยกสูงขึ้นเล็กน้อย ก็จะทำให้ผู้คนสัมผัสได้ถึงความน่าเกรงขาม ทั้งที่รู้ว่าอาการบาดเจ็บที่มือของเขาไม่ได้มีสาเหตุมาจากตน ทว่าไม่รู้เพราะเหตุใด อีหนิงจึงเกิดความละอาย เป็นความรู้สึกที่ทำให้นางแสบร้อนตรงปลายจมูกเล็กน้อย ทั้งที่หลัวเซินยวน ทั้งที่เขาควรจะเป็นคนสมบูรณ์พร้อมคนหนึ่ง แต่เพราะช่วยเหลือนาง จึงทำให้เขามีบาดแผลบนมือขวา ซึ่งไม่มีทางหายขาดหลัวเซินยวนเห็นอีหนิงยืนอยู่ตรงประตู นางสูงเพียงแค่นั้น ตัวเล็กๆขอบตาแดงเรื่อ ท่าทางคล้ายกำลังจะร้องไห้ หลัวเซินยวนเดินเข้าไป ย่อตัวลงให้อยู่ในระดับเดียวกับสายตานาง หัวคิ้วขมวดมุ่น ก่อนจะเอ่ยถาม อีหนิง เจ้าเป็นอันใดไป หลินไห่หรูหันกลับมาเห็นก็ตกใจเล็กน้อย เมื่อครู่ยังดีๆอยู่เลย อีหนิงสูดจมูก ในใจคิดว่าตนโตเยี่ยงนี้แล้ว เหตุใดถึงยังรับผลกระทบจากอารมณ์ของเสี่ยวอีหนิงอีก นางใช้ชายแขนเสื้อซับน้ำตา ข้าแค่ไม่อยากให้พี่ชายสามจากไป ไม่เป็นอันใดเจ้าค่ะ หลัวเซินหยวนมองชายแขนเสื้อที่เปียกชื้นด้วยหยาดน้ำตาของนาง ก็โครงศีรษะกล่าว เจ้าเป็นสตรีจะทำเช่นนี้ไม่ได้ เขาหยิบผ้าเช็ดหน้าออกมาจากแขนเสื้อ แล้วเช็ดใบหน้าให้นางจนสะอาดสะอ้าน อีหนิงไม่ทันรู้สึกตัว หลินไห่หรูกล่าวกลั้วหัวเราะ ช่างประจวบเหมาะนัก ข้าคงส่งอีหนิงกลับไปไม่ทัน ฟ้ามืดแล้ว เจ้าส่งนางกลับไปยังเรือนของฮูหยินผู้เฒ่าเถิด ไม่เช่นนั้น ฮูหยินผู้เฒ่าคงจะต้องส่งคนออกมาตามหานาง หลัวเซินยวนจับมืออีหนิง คารวะหลัวเฉิงจาง แล้วล่าถอยออกไป อีหนิงเดินตามคนด้านข้าง กำมือขวาเขาแน่น นางถามเสียงต่ำเบา พี่ชายสาม ท่านกล่าวโทษข้าหรือไม่ มือของเขาคล้ายนิ่งชะงักอยู่สักพักทว่าไม่ได้เอ่ยสิ่งใด อีหนิงก้มหน้าลง เอ่ยเสียงแผ่วเบา ขอโทษ เวลาผ่านไปเนิ่นนาน แต่นางยังคงไม่ได้ยินเสียงของหลัวเซินยวน เมื่อเห็นว่าเบื้องหน้าคือเรือนของฮูหยินผู้เฒ่าหลัวแล้ว หลัวเซินยวนจึงปล่อยมือนาง เจ้ารีบกลับไปเถิด ท่านย่าจะร้อนใจ อีหนิงแหงนหน้ามองใบหน้าเขา หลัวเซินยวนจึงชะงักอยู่ครู่หนึ่งก่อนเอ่ย ข้าให้คนส่งแบบอักษรหลายแผ่นไปให้เจ้าแล้ว เจ้าต้องฝึกคัดให้หมด กลับมาข้าจะตรวจดู หากฝึกไม่ครบ ข้าจะลงโทษเจ้า พูดจบก็หมุนตัวเดินจากไป อีหนิงเข้าใจในความหมายของหลัวเซินยวน นางคลี่ยิ้มตะโกนว่าตกลง ตามแผ่นหลังของเขาที่จากไปไกล ก่อนจะเดินตามเสี่ยจือเข้าไปในเรือนพัก เพียงแค่เขาไม่ถือโทษโกรธนางก็พอ ฮูหยินผู้เฒ่าหลัวกำลังส่งคนออกไปตามนาง ก็เห็นอีหนิงเดินเข้ามา เปลือกตาของฮูหยินผู้เฒ่าเลิกขึ้น ดีใจอะไรเยี่ยงนั้น พี่ชายสามของเจ้าส่งเจ้ากลับมาหรือ อีหนิงพงกศีรษะ เดินไปนั่งข้างกายฮูหยินผู้เฒ่าหลัว เมื่อเห็นนางกำลังสวดมนต์ก็พลันนิ่งไป พี่สะใภ้ใหญ่ก็ชอบสวดมนต์ ตั้งแต่ลู่เจียหรันสามีของนางเสียชีวิต ก็เอาแต่สวดมนต์ทั้งวัน ดังนั้นพอนางได้ฟังบทสวดมนต์ นานวันเข้าจึงสามารถท่องออกมาได้ ฮูหยินผู้เฒ่าหลัวกำลังอ่านบทสวดวัชรปรัชญาปารมิตาสูตร เริ่มแรกที่รู้ว่าลู่เจียเสียสังหารนาง นางก็บังเกิดความเครียดแค้น ไม่อาจปล่อยวาง มองเขาวางท่ากราบไหว้ตนอย่างไม่แยแส เมื่อเห็นเขายิ่งนับวันยศถาบรรดาศักดิ์ก็ยิ่งสูงขึ้น เห็นวันที่ไม่มีผู้ใดสามารถทำร้ายเขาได้อีก นางก็สุดแสนทานทน อยากจะออกไปแก้แค้นด้วยตนเองทว่าเมื่อสวดมนต์ไปเรื่อยๆ นาน10 กว่าปี นางก็สงบลงไม่น้อย ถึงอย่างไรนางก็ไม่สามารถสังหารลู่เจียเสวียได้ แม้จะได้เกิดใหม่เป็นคนอีกครั้งแล้ว แต่ก็ยังไร้ซึ่งหนทาง ฮูหยินผู้เฒ่าหลัวเห็นนางซบตัวลงบนโต๊ะด้านข้าง มองบทสวดในมือตน ก็ยิ้มพลางลูบผมของนาง เป็นอันใดไป เมื่อครู่ไม่ใช่ว่ายังดีใจอยู่หรอกหรือ พี่ชายสามเพิ่งจะส่งแบบอักษรมาให้เจ้า อยากให้เจ้าฝึกคัด พี่ชายใหญ่เจ้ายังส่งชุดตุ๊กตาแก้วมาให้เจ้าหลายตัว ไปดูซิว่าน่าสนุกหรือไม่ ทันทีที่อีหนิงเงยหน้า ก็เห็นตุ๊กตานำโชคขนาดใหญ่ถึงเล็ก วางเรียงรายอยู่บนชั้นข้างหน้าต่าง โดยทั่วไปตุ๊กตามักจะปั้นจากดิน ทว่าตุ๊กตาเหล่านี้กลับขึ้นรูปจากแก้ว เป็นผลึกใสภายใต้แสงแดดสาดส่อง แน่นอนว่าราคาย่อมไม่ธรรมดา โต๊ะด้านข้างมีแบบอักษรวางอยู่หลายแผ่น มองลายมือแล้วน่าจะเป็นหลัวเซินหยวนลงมือเขียนด้วยตนเอง ผลงานประณีตเรียบร้อย จัดเข้าเล่มเป็นระเบียบ เพียงพอจะทำเป็นหนังสือเล่มหนึ่ง ท่านย่า ข้าไม่เล่นตุ๊กตา ข้าจะไปฝึกคัดอักษรก่อน ไม่เช่นนั้น เมื่อพี่ชายสามกลับมาจะลงโทษข้าได้ อีหนิงลุกขึ้นและหยิบแบบอักษรเดินไปยังห้องหนังสือ ฮูหยินผู้เฒ่าหลัวมองแผ่นหลังของอีหนิง ยิ้มพลางโคลงศีรษะ ก่อนจะหันไปมองสีมามาครั้งหนึ่ง สีมามาก้มศีรษะยิ้ม บัดนี้เหมยเจียเอ๋อของพวกเรา รู้ว่าสิ่งใดดีสิ่งใดไม่ดีแล้ว ฮูหยินผู้เฒ่าหลัวผงกศีรษะ นับวันนางก็ยิ่งรู้ความ ส่วนคนที่เคยรู้ความ นานไปกลับยิ่งไม่ได้เรื่อง เรื่องยามบ่ายที่โถงบุปผา เจ้าส่งคนไปบอกกล่าวเฉินซื่อแล้วหรือยัง สีมามาเอ่ย บ่าวบอกอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้วเจ้าค่ะ แต่ไหนแต่ไร อีอุ้ยนิสัยหยิ่งทะนง เกรงว่าคงไม่ถูกใจคุณชายของท่านรองเจ้าเมืองตระกูลหลิว แต่กลับชมชอบคนแบบเฉิงหลางยิ่งนัก สีหน้าของฮูหยินผู้เฒ่าหลัวเรียบเฉย เจ้าเอาป้ายประจำตัวข้าไปเชิญฮูหยินหลิวมาชมการแสดงตอนต้นเดือน8หากไม่จัดการเรื่องนี้ให้เรียบร้อย อีอุ้ยไม่มีทางยอมตัดใจแน่สีมามารับคำแล้วถอยออกไป เมื่อเฉินหลันรู้เรื่องที่เกิดในโถงบุปผาเมื่อช่วงบ่ายก็โกรธจัด สาวใช้และหญิงชราในห้องต่างล่าถอยออกไป หลัวอีวี่คุกเข่าอยู่เบื้องหน้านาง หยาดน้ำตาร่วงรินไม่ขาดสาย เฉินหลันโกรธจนมือไม้สั่น ผ่านไปครู่ใหญ่ถึงได้เอ่ยด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึม บัดนี้เจ้าเก่งกาจแล้ว ที่สอนให้เจ้าเรียนรู้กฎระเบียบลงท้องสุนัขไปหมดหรืออย่างไร แม้คุณชายรองเฉิงจะมีความสัมพันธ์กับตระกูลเรา ทว่าการกระทำของเจ้ากำลังทำให้ผู้อื่นขบขัน ผู้ใดสั่งให้เจ้าไปมาหาสู่กับลูกอนุนั่น เจ้าถือตนเป็นสตรีสูงศักดิ์ เป็นบุตรีสายตรง แต่กลับไม่รู้จักดูว่าตนมีศักดิ์ศรีนั้นหรือไม่ นางไม่รู้จักกฎระเบียบ คอยสนับสนุนให้ท้ายเจ้า แต่เจ้าก็ฟังวาจาไร้สาระของนางหรือ หลัวอีวี่แม้มริมฝีปาก กล่าวทั้งน้ำตา อีเหลียนไม่ใช่บุตรสายตรงก็จริง ทว่านางอ่อนโยนเรียบร้อย มีสายสัมพันธ์อันดีกับข้า เรื่องนี้ไม่ใช่เพราะนางยุแยงข้า แต่เป็นข้าเองที่อยากลองดูสักครั้ง ท่านไม่ได้กล่าวหรอกหรือ ว่าเรื่องต่างๆ หากไม่ลองดูจะรู้ได้อย่างไร เฉินหลันโมโหจนพูดไม่ออก ทันทีที่ได้ยินหลัวอีวี่ต่อปากต่อคำ ก็หยิบม้วนหนังสือที่อยู่ข้างมือขึ้นมาหมายจะตี สาวใช้ใหญ่ข้างกายรีบเข้ามาห้าม หูหยิน ตีไม่ได้นะเจ้าคะ คุณหนูโตขนาดนี้แล้ว นางทำลายชื่อเสียงของตระกูลเฉิน ข้าไม่ตีนางจนตาย ก็ถือว่าปราณีนางมากแล้ว เฉินหลันชี้ไปที่หลัวอีวี่ เจ้ายังกล้าต่อปากต่อคำกับข้า ข้าขอถามเจ้า คุณชายของท่านรองเจ้าเมืองตระกูลหลิวไม่ดีอย่างไร ถึงทำให้เจ้าต้องทำเรื่องพันนี้ออกมา หลัวอีวี่ไม่เคยถูกมารดาต่อว่าด้วยถ้อยคำรุนแรงเช่นนี้มาก่อน นางพูดทั้งน้ำตา แล้วเขามีดีอย่างไร เป็นแค่บุตรชายของท่านรองเจ้าเมืองเล็กๆเมืองหนึ่ง คราก่อนข้าเห็นเขาไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ การศึกษา หรือความสามารถ เขาจะเทียบกับพี่ชายเฉิงหลางได้อย่างไร เฉินหลันฟังถึงตรงนี้ก็ยิ่งอยากตีหลัวอีวี่จนทำให้หลัวอีสิวที่อยู่ด้านข้างตกใจ แม้นางจะไม่ชอบพี่สาวเท่าไหร่นัก แต่ก็ยังพุ่งตัวออกไปคุกเข่าขอร้องแทนหลัวอีวี่ขณะที่ในห้องกำลังวุ่นวาย สาวใช้ก็เข้ามารายงานว่าคุณชายใหญ่กับคุณชายรองมาคารวะเฉินซื่อ หลัวซานหยวนเพิ่งเดินเข้ามาก็กล่าวว่า ท่านแม่ ท่านอย่าเพิ่งด่วนตีอีอี้ อันที่จริงความคิดของข้าก็ไม่ได้ต่างจากอีอี้เท่าใดนัก ท่านรองเจ้าเมืองตระกูลหลิวเป็นเพียงขุนนางระดับ5แม้บุตรชายคนเดียวของเขาจะขยันภาคเพียรแต่ก็ไม่ผ่านการสอบคัดเลือก แต่เฉิงหลางมากด้วยความสามารถ เส้นทางในภายภาคหน้ายาวไกลไร้ขีดจำกัด หลัวหวยยวนรู้ว่าน้องชายของตนหัวสมองไม่ซับซ้อน จึงชำเลืองมองเขาครั้งหนึ่งเพื่อให้เขาหุบปาก ท่านแม่กำลังเกลี้ยกล่อมน้องสาว เจ้าเข้าไปวุ่นวายทำไมกัน หลัวหัวยวนประคองหลัวอีอี้ขึ้น หลัวอีอี้ซบบนร่างพี่ชาย ร้องไห้จนเอื้อนเอ่ยวาจาไม่ออก หลัวหัวยวนกล่าวว่า อีอี้ เจ้ารู้ภูมิหลังของเฉิงหลางหรือไม่ หลัวอีอี้ส่ายศีรษะ หลัวหัวยวนจึงเอ่ยเสียงต่ำเบา เฉิงหลาง เดิมเขาเป็นบุตรที่ถือกำเนิดจากอนุ แม้แต่เฉินหลันก็ไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อน นางนั่งหลังตรง คิ้วขมวดมุ่น ในเมื่อเป็นบุตรอนุ แล้วเปลี่ยนมาเป็นบุตรสายตรงได้อย่างไร หลัวหัวยวนจึงเอ่ยต่อ เคราะห์ดีที่เฉิงหลางมีท่านน้าดี หลังจากลู่เจียเสวียได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้บัญชาการทหาร ก็ให้ตระกูลเฉิงยกฐานะของพี่สาวร่วมบิดาของตนขึ้นเป็นภรรยาเอก ทว่าชาติกำเนิดของพี่สาวร่วมบิดาของเขาต่ำต้อยเกินไป จึงให้อิงกัวกงซื่อจือรับพี่สาวร่วมบิดาเขาเป็นน้องสาว ถึงได้ขึ้นเป็นภรรยาเอกอย่างสมเหตุสมผล เฉิงหลางในวัยเยาว์มักถูกพี่ชายสายตรงรังแก กล่าวได้ว่าชีวิตในช่วงนั้นน่าสงสารยิ่งนัก ทว่าต่อมายามพี่ชายสายตรงสองคนนั้นพบเขา ก็ราวกับหนูเห็นแมวอย่างไรอย่างนั้น รู้หรือไม่ว่าเฉิงหลางปฏิบัติต่อพี่ชายสายตรงสองคนนั้นอย่างไร น้ำเสียงของหลัวหัวยวนต่ำลง พี่ชายสายตรงสองคนนั้นของเขา คนหนึ่งแต่งกับบุตรสาวของสือเจียเมืองทงโจว แต่นางกลับป่วยออดๆแอดๆ ยังไม่ถึงปีก็จากไป ส่วนอีกคนแต่งกับบุตรสาวอนุของขุนนางในสำนักสารบัญกลาง เมืองซานซี บุตรสาวอนุผู้นี้ขาพิการ แต่กลับไม่มีผู้ใดกล้ากล่าวสิ่งใด หลัวอีอี้พูดด้วยน้ำตานองหน้า เช่นนั้นแล้วอย่างไร ถึงชาติกำเนิดของเขาจะไม่เหมาะสม ข้าก็ไม่เปลี่ยนใจ หลัวหัวยวนมองน้องสาวที่ไร้ความเกรงกลัวใดๆ ก็ได้แต่ทอดถอนใจ ช่างเถิด ชาติตระกูลของพวกเราก็ไม่เลวท่านพ่อเป็นขุนนางใหญ่ขั้นสามทั้งยังมีตระกูลของท่านตาคอยสนับสนุน ไม่ใช่ว่าเจ้าจะไม่คู่ควรกับเฉิงหลาง หากเจ้าชอบพอเขาถึงขั้นนั้นจริง ก็ขอให้ท่านแม่ลองดูสักครั้งเถิดเฉินซื่อมองลูกชายที่กำลังมองนาง จากนั้นก็โบกมือ ท่านย่าเจ้าปฏิเสธแล้ว นอกจากนี้ตระกูลเฉิงก็ซับซ้อนนัก ถึงแม้อี้เจียเอ๋อจะเฉลียวฉลาดทว่าแต่ไหนแต่ไรก็มีนิสัยแข็งกร้าวหยิ่งทะนง แล้วจะเหมาะสมได้อย่างไร โทสะของนางบรรเทาลงแล้ว จึงเรียกสาวใช้ให้ประคองหลัวอีวี่กลับห้องไปพักผ่อน เจ้ากลับไปใคร่ครวญให้ดี พรุ่งนี้ข้าค่อยคุยกับเจ้าอีกครั้ง สิวเจียเอ๋อเจ้ากลับไปเป็นเพื่อนพี่สาวเจ้า หลัวอีวี่ซับน้ำตา หัวใจเย็นเยียบดุจขี้เถ้าที่ดับมอด นางไม่พูดสิ่งใดอีก คำนับก่อนจะออกไปจากห้องเฉินซื่อ เฉินซื่อดึงลูกชายทั้งสองให้นั่งลง ไต่ถามเรื่องการเรียนของพวกเขา แต่ไหนแต่ไรนางไม่เคยกังวลกับผลการเรียนของหลัวหวยยวน แต่หลัวซานยวนกลับเอื่อยเฉื่อยไปเล็กน้อย นางไถ่ถามอยู่หลายประโยค ทั้งยังลดเสียงเอ่ยถึงหลัวเซินยวน แม้พวกเจ้าสามคนจะเป็นพี่น้องกันทว่าหลัวเซินยวนเป็นบุตรชายคนโตของอนุบ้านรอง เป็นคนละครอบครัวกับพวกเรา ไม่รู้ว่าเหตุใด บัดนี้ฮูหยินผู้เฒ่าถึงปฏิบัติต่อเขาอย่างใกล้ชิดสนิทสนม อย่าถือโทษหากแม่ต้องกล่าวถ้อยคำเย็นชาสักประโยค ในภายหน้า ตระกูลหลัวสามารถมีขุนนางใหญ่ในราชสำนักได้เพียงคนเดียว คนที่เหลือต้องยอมล่าถอย หวยยวน ท่านพ่อของเจ้าให้ความสำคัญกับเจ้า แม้แต่ฮูหยินผู้เฒ่าก็ยังกล่าวชื่นชมเจ้า เจ้าต้องขยันหมั่นเพียรให้มาก หลัวซานหยวนลุกขึ้นเอ่ย ผลการเรียนของข้าไม่โดดเด่นทว่าพี่ใหญ่เฉลียวฉลาดยิ่งนัก มักได้รับคำชมจากอาจารย์เสมอ นับว่ามีชื่อเสียงพอสมควรในเมืองเป่าติ้งนี้ ท่านแม่ไม่ต้องเป็นห่วง นอกจากนี้แม้พี่สามจะเข้าเรียน แต่ก็ไม่เคยมีผลงานโดดเด่น ท่านแม่ไม่ต้องกังวลไป เฉินซื่อฟังถึงตรงนี้ก็โล่งอก ผงกศีรษะให้ทั้งสองคนรีบกลับไปพักผ่อน
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ